สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมากับคอมเอ่อ Core Keeper คอมอะไรล่ะ Core Keeper part ต่อมาครับคือหลังจากที่เราตีบอสครบสามตัวเนาะ part สามคือเราตีมาลูเกนะครับ แล้วเราไปไลฟ์มาฟาร์มของอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตอนนี้เราได้ เอ่อชุด Scarlet ครบชุดนะฮะตอนนี้ แล้วเราก็ทำของของ Scarlet มาครบเลย รีวิวของก่อนนะครับ ก็คืออ่าเราได้ทั่ง Scarlet นะทั่ง Scarlet เนี่ยก็จะมีพวก เซต Scarlet บวก critical นะของก็ดี <coughs> ทำกระเป๋าทำพวกอุปกรณ์อะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ รวมตะเกียงลูกแก้วอะไรด้วย อ่า ต่อมาสถานีอัปเกรดครับ ก็คือไว้อัปเกรดอาวุธ อัปเกรดอุปกรณ์ครับ ให้มันดีขึ้นเนาะ อ่า สมมติตัวนี้ครับ แต่ว่ามันจะใช้ตังกับแท่ง Scarlet ซึ่งตังมันหายากพอสมควรนะเกมเนี้ย อ่า แล้วก็ต่อมาเรา อย่างที่สามเราทำโต๊ะแลบนะ โต๊ะแลบก็คือผมเอาไว้ฝั่งนี้ เพราะว่าโต๊ะแลบมันใช้ปรุงยานะครับ ปรุงยาใหญ่ แต่ผมยังไม่ปรุงนะ ผมกินยาเล็กให้หมดก่อน อันที่สี่ครับ ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเรือผมไว้ตรงนี้ ยังไม่ได้ใช้นะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนจะใช้แล้วกัน ห้าอุปกรณ์หลังคาครับ ตอนนี้เก็บเข้ากล่องไป เพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรนะ มันเหมือนน่าจะเอาไปสร้างหลังคา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันทุบหลังคาข้างบนให้แตกได้ครับ พอทุบแล้วมันเนี่ยมันจะมีแสงไฟแสงสว่างลงมาตรงนี้นะ อันนี้ผมทำไปเล่นๆไม่มีอะไร <laughs> เออ มันมีแสงไฟทุกอย่างลองผิดลองถูกอยู่นะครับ แล้วก็อันที่หกโต๊ะออกทารีนอันนี้ยังทำไม่ได้เนาะ อ่ะของจาก Scarlet ที่ทำได้ ทีเนี้ย เรา ทำแปลงผักใหม่นะครับ ก็คือได้สปริงเกอร์มาก็ลดผักลงนะ อ่าผักเสร็จพอดีด้วย ผักเสร็จพอดี นะ ได้สปริงเกอร์มาซึ่งสปริงเกอร์อะครับได้จาก โต๊ะนี้ครับ โต๊ะไอ้จะเป็นโต๊ะสว่านอ่ะ มันคือโต๊ะอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ที่มันจะมีพวกสว่าน พวกทางล้างเลือดอะไรพวกเนี้ย มันจะมีสปริงเกอร์อยู่ ซึ่งใช้ Scarlet กับแท่งเหล็กเนาะ อ่าซึ่งใช้สองตัวนี้ เราทำไว้ ตอนนี้เราทำไว้สามอัน สี่อัน สี่อันครับ เพราะว่า เอ่อ ตอนนั้นแท่งเหล็กมันไม่ได้มีมากพอ เราก็เลยทำไว้แค่นี้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ประมาณสี่ต้น เราไม่ได้ปลูกอะไรใหญ่ๆเพราะตอนเนี้ยต้นไม้เรา เอ่อ ผลไม้เราเยอะมาก แล้วอาหารเรา เรียกว่าเต็มกล่อง เป็นล้านอ่ะ บอกเลยตอนเนี้ย อืม เป็นล้านเลยเหรอพี่เนี่ย เนี่ยไอ้ผล heartberry ก็มีห้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนะ ซึ่งไอ้ผล heartberry เนี่ยครับ เราเก็บไว้ทำยานะ ก็ ก็เลยยังไม่ได้เอามาปรุงอาหารอะไร เนาะ ต่อมาเราเลี้ยง เราเลี้ยงน้องนะ เราไปลากน้องมานะซึ่งตอนแรกอะวิธีการจูงน้องมา ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะต้องใช้พวกนี้ มันจะมีโต๊ะ โต๊ะปศุสัตว์ตรงนี้นะผมมาสร้างตรงนี้มันจะมีสายจูงกับกล่องขนย้ายปศุสัตว์ซึ่งถ้าสมมติสร้างกล่องอ่ะมันจะยัดยัดอ่ามอนหนึ่งตัวใส่กล่องมา แล้วเรามาปล่อยที่บ้านได้แล้วกล่องก็จะหายไปเลยนะอ่าของค้ามันก็ ผมว่าก็ไม่แพงมากนะสำหรับช่วงช่วงเนี้ยที่เราฟาร์ม Scarlet ได้อะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงมาก อ่าแล้วก็สายจูงนะสายจูงก็คือเอาไว้จูงสัตว์ลากสัตว์มานะครับแต่ทีเนี้ยเรามาค้นพบวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าสัตว์พวกนี้ไอ้พวกตัวเนี้ยตัวตัวตัวพวกไม่รู้ว่าผมเรียกไม่ถูกตัวหนอนด้วงอะไรเนี้ย มันจะกิน มันจะกินแมลงเป็นอาหารนะมันจะกินแมลงเป็นอาหารผมก็เลยทำอย่างนี้ครับผมหาไส้เดือนก่อนนะว้าผิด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 ผมเอาจับไส้เดือนมาก่อน อ่ะแล้วผมก็ถือไส้เดือนไว้พอผมถือไส้เดือนไว้ปุ๊บนี่ผมถือไส้เดือนปุ๊บเห็นไหมสัตว์มันวิ่งตามเราครับ อ่าสัตว์วิ่งตาม ถ้ามันไม่อยู่ไกลมากผมก็ถือถือแล้วก็ลากมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าผมขี้เกียจคราฟเนาะอ่าผมก็ถือแล้ว ลากมาเรื่อยๆแต่ผมวางไว้ตรงนี้ ผมก็เลยส่วนไอ้พวกนี้มันกินผักเป็นอาหารผมก็ถือผักแล้วก็ลากลากกลับบ้านมาเพราะว่าตอนแรกมันอยู่แถวๆประมาณตรงนี้ผมก็ลากมาสี่ตัวกลับมาตรงนี้เลยนี่มีเรื่องน่าเศร้าคือตรงเนี้ยเหมือนมอนมันเข้าไปนะแล้วอ่า สัตว์เลี้ยงตรงนี้กลายเป็น เนื้อหมดละ แต่ไม่เป็นไรครับผมมีสี่ตัวเนี้ยผมว่ามันก็พอแล้วแหละเราอาจจะไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นมั้งนะไม่ชัวร์ อ่ะตรงนี้ผมก็มีประมาณ ห้าหก ตัวซึ่งผมก็ไม่ทำอะไรละแล้วมันก็จะมีอันเนี้ยครับมันเป็นต้นไม้ที่หาได้จากไบโอม ข้างล่างตรงนี้ไบโอมใหม่ที่ว่าหลังจากที่เรามือแตะกำแพงของเนื้อเรื่องตอน part สามอ่ะ เออหลังแตะหลังแตะกำแพงมามันจะเป็น biome ใหม่ ขุดไปเรื่อยๆครับขุดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะเจอไอ้ต้นนี้ซึ่งต้นเนี้ยมันจะ spawn แมลงตาม biome ครับก็คือถ้าสมมติตอนนี้เราอยู่ biome ที่เป็นเหมือนดินเหนียวมันจะ spawn ไส้เดือนมาถ้าเราไปอยู่ตรงที่เป็นหินมันจะ spawn แมลงดำอะไรสักอย่างมานะแล้วก็ถ้าเราไปอยู่ตรงเนี้ยตรงต้นไม้เนี่ยมันจะ spawn ผีเสื้อนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ไอสัตว์ ตัวสี่ห้าตัวเนี้ยมันมีอาหารกินตลอดเวลา นะโอเคจบตรงนี้ไปทีนี้วันนี้เราจะพาไปตีบอสสองตัวก็คือ เอ่อตัวแรกก็คือขอโทษนะผมหลงคีย์ว่ะอ่ะ ตัวแรกก็คือเอ่อผมตีไปหมดแล้วแหละก็คืออาร์ซีออสนะก็คือนกข้างล่าง นกมันจะอยู่แถวแถวแถวๆนี้นะตรงนี้คือผมสแกนไปแล้วแหละสแกนมาก็คือครับเครื่องสแกนจากไอโฮโลแกรมเนี้ย อ่ะ ครับเครื่องสแกนนี้มามันก็จะได้เอ่อเราก็จะรู้ว่าบอสอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือบอสอีกตัวที่เราจะไปตีก็คือไอมันชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะผมจำไม่ได้เนี่ยรวงผึ้งมารดา อ่ารวงผึ้งมารดามันจะอยู่แถวๆประมาณตรงตรงไหนนะตรงนี้ครับผมสแกนมาแล้วเจอตรงนี้ อ่าแต่เดี๋ยวผมจะไปตีรวงผึ้งมารดาก่อนทีเนี้ยตอนเลิกตอนเล่นนะครับบอสมันจะเกิดอยู่แล้วสำหรับรวงผึ้งมารดาก็คือจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราตีไปแล้วอ่ะเราจะต้องซื้อของเพื่อให้มัน spawn นะซึ่งของที่ใช้ก็คือ อ่าแล้วผมไม่มีตังค์ ของที่ใช้มันคือตัวเนี้ยครับเทวรูปอัญเชิญลงพึ่งปาดาใช้ตังค์สองร้อยเนาะอ่าเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนไปตีอันนี้ก่อนแล้วกันเปลี่ยนไปตี อ่านกก่อนว่ามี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 ของขายพอดีร้อยสิบสี่ก็ยังไม่พอนะยังไม่พอแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปตีนกก่อน อ่ะ เป็นไงทุกอย่างเปลี่ยนได้ซึ่งนกอ่ะหลังจากเราสแกนแล้วอยู่ข้างล่างเราจะต้อง craft อันเนี้ยครับวัตถุส่องประกายวิบวับขนาดใหญ่ไปหนึ่งอันนะครับเพื่อไว้เรียกบอสนะแล้วเวลาไปตีบอสนกอะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ พวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรขวานเจาะนะ อีเทอร์อะ <laughs> ขวานเจาะเนี่ยจะต้องเป็นขวานเจาะที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้นะมันจะทำให้เราตีบอสง่ายขึ้นมากนะส่วนบอสจริงๆเป็นบอสตัวแรกเลยมั้งที่ผมสู้ด้วยแล้วผมไม่ตาย อ่าเพราะผมผมตีมาสี่ห้าตัวผมตายหมดนะเป็นตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมตีแล้วแล้วไม่ตายเพราะว่ามันเป็นบอสที่ ผมว่าตีไม่ยากแล้ว แล้ว mechanic แต่ mechanic มันน่ารำคาญเฉยๆครับแต่มันตีไม่ยาก ซึ่งอันนี้ผมกำลังจะวิ่งไปหาบอสนะเอ่อซึ่งทางมันไกลอยู่ตอนนี้ผมใช้เป็นกริด Scarlet นะถามว่ามันดีไหมคือพอมันเข้ากับชุด Scarlet แล้วรวม buff buff บอสที่เรามีเนาะคือเราตีบอสแล้วเราจะได้ buff อะไรบางอย่างมันดีครับ อ่าแต่ว่าถ้าถามว่ามัน เหมาะกับตีมอน ทุกตัวขนาดนั้นไหมมันไม่ได้เหมาะครับมันไม่ได้เหมาะกับตีบอสเหมือนลงพึ่งมันดาอย่างเงี้ยถ้าให้ผมถือกริดนี้ไปตีบอสอ่ะผมว่าน่าจะยากอยู่ เพราะไอ้ลวงพึ่งมันดา mechanic บอสมันก็ แอบแอบแอบโหดนิดนึงนะผมว่ามันมันเอาเรื่องอยู่พอสมควร อ่าอันนี้ก็ตีมอนตามทางไปคือกริดกริด Scarlet อ่ะคืออ่าของ Scarlet ที่ craft ได้อีกอย่างก็คือดาบนะแต่เนี้ยผมไม่ได้ craft เหมือนมันตกมัน drop มาเนาะอ่าซึ่งไอ้มันก็มีดาบ Scarlet ดาบ Scarlet เนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่ากริดนะแต่ว่ามันมัน stat คนละแบบกันก็คือกริดอ่ะมันจะได้ cri damage cri อ่าส่วนชุดเราอ่ะชุด Scarlet อ่ะถ้าใส่ครบชุดอ่ะมันจะบวกอัตรา cri นะอัตรา critical แต่ว่าถ้าเป็นดาบดาบ Scarlet อ่ะมันจะตีช้ากว่าแต่มันจะได้อัตรา critical เออได้อัตรา critical มา อ่า ซึ่ง เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับผม ขอ นิดหนึ่ง โอเคคือผมผมเสียบหูฟังไว้เพราะว่า อ่ามันเดี๋ยวมันเสียงมันเข้าเสียงมันเข้าที่อัดแต่ทีเนี้ย ผมไม่ได้ฟังเสียงเกมผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีมอนใกล้ๆไหมเพราะว่าเดี๋ยว map ที่เป็น biome ที่เป็นพืชข้างล่างเนี้ย มันจะมีมอนบางตัวที่ก่อนจะตีหรือก่อนมันจะทำอะไรมันจะมีเสียง แบบดังจ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยเออ ทำให้เรารู้ก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเราลงไปข้างล่าง ตรงนี้เรามีที่นอนด้วยเรียบร้อยนะแต่ว่าจาก part ที่แล้วก็คือผมจะมาทำ เอ่อ คือผมคิดว่าผมอาจจะอยู่แถวนี้ยาวแต่สุดท้ายผมว่าไม่ยาวแล้วแหละแต่ว่าผมก็มาเผื่อๆไว้แล้วกัน save ไว้ด้วย เมื่อกี้เลือดลดนะขอนอนนอนเอาเลือดแป๊บหนึ่ง นะเราก็เตรียมยาอะไรมาให้พร้อมนะเตรียมอาหารเตรียมยามาให้พร้อมเพราะว่า เออ คือบอสบอสมันไม่ยากครับผมว่าถ้าตีมันหลบง่ายทุกอย่างมันง่ายหมดเลยแต่ว่า ก็กันไว้ดีกว่าแก้ครับเผื่อโดน damage เอ่อมันผมน่าจะโดน damage ได้สักสองสามทีอะไรอย่างเงี้ย ตอนผมมาเล่นผมก็ไม่ได้ใส่เอ่อผมใส่ชุด Scarlet แต่ไม่ได้ครบชุดนะตอนตีบอสตัวเนี้ย ซึ่งมันก็ มันก็ตีง่ายแบบผมไม่ได้โดน one hit one hit ตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค อ่าอันนี้ปกติไปนะไม่โดน damage ด้วยเหลือจะเชื่อ นะ skill มาให้ up ก็ up ไปนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราบังเอิญเจอก้อนก้อนแร่เนาะเราก็เลยมาขุดแร่ทิ้งไว้นะวิธีการขุดแร่ก็คือเราต้อง craft เอเพราะว่าอันนี้เป็นแร่ scarlet เนาะเราจะใช้สว่านธรรมดาขุดไม่ได้ อันนี้เราใช้สว่าน scarlet แล้วก็วาง เขาเรียกว่าอะไรอะตัวกำเนิดไฟไว้หนึ่งอันอันนี้ผมแปะหลอดไฟเนาะก็คือปกติการทำงานก็คือถ้าสมมติเรามีไอ้เครื่องเนี้ยแล้วก็วางสว่านแปะไว้อะ มันจะทำงานอัตโนมัติแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ไกลอย่างเงี้ยมันอยู่ไกลกันเงี้ยผมก็วางสายไฟไว้อันนี้เป็นเป็นเป็นช่องสายไฟเนาะอ่าพอวางไว้ปุ๊บต่อกันปุ๊บมันก็จะทำงานอัตโนมัติทันที ก็เป็นฟาร์มฟาร์มบอส auto ไป อันนี้สวยแล้วโอ้ย อ่าเราไปติดกับดักเนาะเราไปติดกับดักมอน อ่า นี่มันจะมีตัวนี้ตัวยิงปืน น่ารำคาญนิดนึงนะตัวยิงปืนเนี่ย อ่าคือเราตายได้นะอันนี้บอกเลย มันยิงแรงเอาเรื่องนะครับตัวยิงปืนอ่ะก็แวะมา แวะมากินยาแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยกลับไปบู๊ใหม่ คือตัวยิงปืนก่อนยิงอ่ะมันจะมีเสียงดังแก๊กๆก่อนหนึ่งทีอ่าอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ก็เป็นไก่นะมัน drop ไข่ อ่าซึ่งการที่ไก่อยู่แถวนี้แล้ว drop ไข่เยอะๆแสดงว่าแถวนี้อาหารดีนะฮะ ไก่มันกินกินแมลงเป็นอาหารเนาะเพราะฉะนั้น มันก็ แสดงว่าแถวนี้แมลงเยอะนะทีนี้เอ่อผมก็เก็บไข่ไปทำอาหารได้ แล้ว อ้าวผมหลงทางนะ <laughs> อ่า คือหมาเราตีแรงนะหมาเราตีแรง เนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันตีมอนแล้วมัน ตีลำบากนะผม ผมก็จำใจใช้มันไปแหละไม่ได้แบบ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ แต่ตอนตีมาตีบอสนกอ่ะผมยังไม่ได้ใช้กริดนี้นะเพราะว่าตอนตีบอสนกอ่ะผมใช้เป็น ขวานขวานจาก part สามอะครับเออขวานนั้นแหละ อันนี้เราขุดพื้นนิดนึงเผื่อจะได้ของอะไรไปทำไปขายเนาะ อ่าเราใช้ขวานจาก part สามนั่นแหละซึ่งมันก็ตีนานนะมันก็ตีนานอยู่เหมือนกับมันเราเราไม่เราไม่รีบตีอ่ะเราเคลียร์ mechanic บอสเรื่อยๆเล่นใจเย็นๆดีกว่านะบอสตัวเนี้ย อ่ะ โอเคทีเนี้ยตรงนี้แหละตรงเนี้ย คือถ้าเรามาตรงเนี้ยมันจะมีทางเข้าทางเดียวก็คือตอนผมมา อ๋อเหมือนไม่มีทางเข้าด้วยเราต้องมาต่อสะพานต่อบล็อกเข้ามาเองทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าเราควรทำทางให้มันวิ่งออกได้ทุกฝั่ง เพราะว่าบอสตัวเนี้ยมันมีความผมว่ามันแอบกวนตีนนิดนึงก็คือบางทีบอสมัน warp ออกไปนอกนอกวงกลมเนี่ยนอกไอแท่นตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ ซึ่งพอมัน warp ออกไปข้างนอกแล้วมันไปสร้างหินข้างนอกอ่ะเราต้องไปเคลียร์บอส เราต้องไปเคลียร์หินข้างนอกมันก็ลำบากเราอ่ะถ้าเราไม่ทำทางไว้แต่แรกเนาะอ่ะวิธีเรียกบอสก็คือแค่วางวางไข่ไว้อ่ะก็ได้เลยทันที อ่ะ วิธีการตีบอสมันจะเป็นเรียกสายฟ้าขึ้นมาสายฟ้ามันจะวิ่ง อ่าบนล่างอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นวงกลม ก็ให้หาทางเข้าทางออกให้ดี แค่นั้นก็พออ่ะเงี้ยอันนี้เป็นวงกลมมันจะเข้าแล้วมันก็จะออกมันจะหมุนนิดนึงนะ อ่าเราก็หาทีนี้มันจะมี mechanic เรียกเอ้ยเรียกเรียกหินเนาะเรียกหินมา ซึ่งไอ้เรียกหินเนี่ยอ่าถ้าสมมติว่ามันโยงเชื่อมกับหินอะ บอสมันจะฮิวเลือดนะเพราะฉะนั้นเราจริงๆเราต้องมานั่งเคลียร์หิน เราต้องมานั่งเคลียร์หินตรงนี้ อ่า ซึ่งผมเคลียร์ไปก่อนแล้วกันมันมันไม่ต้องรีบอะไรอะบอสอันนี้มันจะเป็นแบบสุ่มๆนะ อันนี้ก็ถือว่าหลบยากสุดแล้วของบอสอะก็คือไอ้ตีไอ้ไอ้ไฟฟ้าสุ่มๆอะอ่ะอันนี้เราตีรัวๆรัวๆรัวๆตอนนี้เรา up skill มาทำให้เรามีโอกาสตีไกลไปเรื่อยๆแล้วมันตีเร็วขึ้นนะ อ่ะ อันนี้เราหาช่องหลบดีๆส่วนอันนี้มันจะวิ่งออกซ้ายขวาหน้าหลังไม่เหมือนกันนะมันวิ่งสุ่มๆนะไม่เหมือนอันอื่น อ่ะเราก็แทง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 ไปเรื่อยๆนี่เราแทงเร็วขึ้นปุ๊บอ่ะบอสตายละเรียบร้อย เราก็ขุดหินนี้ออกสักหน่อยก็แล้วกันเผื่อว่าเราจะมาตีข้างหน้าแล้วมันจะได้ ไม่ต้องมานั่งเคลียร์ จะเห็นได้ว่าบอสเนี้ยเรา เคลียร์แป๊บเดียวเสร็จอะรวดเร็วมากเนาะมันแบบไอ้นี่หรือต่อให้เราใช้ขวาน part เก่ามาก็ชาร์จตีแล้วก็ยืนหลบไปเรื่อยๆว่างๆก็ไปตีเคาะหินเล่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะสิ่งที่บอสมันจะ drop อ๋อผมได้ flicker อ่าอ่ะมันจะได้ อ่า เมื่อโจมตีอะไรอะไรวะอ๋อของของที่บอสจะ drop มันจะมีเนี่ยครับแหวนนภาหนึ่งก็คือเพิ่มโอกาสตี critical ตีระยะประชิดเนาะเอ่อมินิสร้อยคอจะงอยปากที่ผมเพิ่งเคยได้นะก็คือโจมตีระยะประชิดโดน เอ่อบวกสามบวกเลือดสามก็ combo กับแหวนนี้ได้ดีอยู่นะแหวนเลือดเนี่ยอ่า ส่วน อันนี้ผมผมเอาแทนนี้ละกัน ตอนนี้ผมศรัทธาในตัวเลขของ level item นะอ่า แล้วก็ไอ้พวกชุดพวกนี้ก็คือเรามีอยู่ละเนาะอันนี้ก็เป็นหนังสือแห่งโรคระบาดเอาไว้อัญเชิญ summon ถ้าเราไม่เล่น summon ก็ปล่อยปล่อยมันไปก็ได้ได้แร่เนาะแล้วก็ได้กองเหยื่อมันทำให้เราสามารถเรียก เอ็น พี ซี ที่เป็นนักตกปลามาไว้ที่บ้านได้นะ อ่ะอันนี้ก็จบบอสตัวแรกไปนะครับ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวผม เคลียร์ของทิ้งของกันแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคผมอยากได้ประมาณนี้แหละไอ้ก่อนที่ผมทิ้งไว้ก็ได้ ทีนี้สิ่งที่บอสมันจะให้อีกอย่างก็คือวิญญาณ จะเห็นว่าเมื่อกี้เวลาผมตีแล้วมันจะมีสายฟ้าผ่าลงมาด้วยนะ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็น buff ของบอสก็คือมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกลำแสงสายฟ้าออกมาเมื่อโจมตีระยะประชิดติด critical เนาะอ่ะก็คือถ้าติด crit ปุ๊บมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สายฟ้านั้นจะมา ข้อดีของสายฟ้าก็คือมันสามารถเอ่อขุดพื้นได้ด้วยนะครับ ขุดดินอ่ะ ขุดกำแพงออกไปได้ด้วย อ่า ก็อาจจะเป็นข้อดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดี อ่า แล้วเมื่อกี้เราฮิวเราตีใกล้นะ เราจะได้เลือดสี่ตอนนี้เราได้เลือดเจ็ดละ จาก buff สองอัน เอาตีเราไปเดินติด โอเค อ่า อันนี้เราจะกลับบ้านนะ บอสตัวนี้ตีได้เรื่อยๆครับ ขอแค่มีของ มีของไปทำของเรียกบอสอะเรื่อยๆ มันก็จะสามารถมาตีได้เรื่อยๆเลย ไม่มี ไม่มี unlimit แต่ว่าบอสมันจะมี cooldown ในการเกิดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีสังเกตก็คือถ้าเห็น ถ้าเดินไปถึงตรงนั้นแล้วเห็นนกบินน่ะ ก็แสดงว่าเราตีบอสได้ละ อ่า เราเราเปลี่ยนชื่อหมานะ พอดีว่าฟอนต์ไทยไม่ขึ้น เราก็เลยเปลี่ยนจากไอ้แดงเป็นไอ้เลนนะ โอเค ต่อมาเราจะไปตีรวงผึ้งมารดาเนาะ อย่างที่บอกว่ารวงผึ้งมารดามันใช้ตังค์สองร้อยในการในการซื้อของนะ อ่า เพราะฉะนั้นผมจะซื้อของ อ่า แล้วผมเพิ่งเจอความลับใหม่ก็คือ สามารถกด Q เพื่อให้ของมันกระจายกลับเข้ากล่องที่มันไอ้นี่อยู่ได้นะ ที่มันที่มันอยู่อยู่มีอยู่แล้วในกล่องอ่ะ มันใช้ Q กดไปได้ โอเค เราก็จะซื้อไอ้รวงผึ้งมารดานี้มา ข้อเสียของรวงผึ้งมารดาก็คือเหมือนกับตอนนี้ผมไป search ลอง search search wiki มาดูแล้วแหละว่าเหมือนมันมีโอกาสจะได้ตีแค่ประมาณสามครั้งนั่นแหละ ก็คือของ drop จากบอส แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าตีมอนตายแล้วมันจะได้คืนไหม หรือบอสมันจะมี spawn อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาของกลับมาขายไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ่า ถ้ามีก็ดี มันก็จะได้ตีเรื่อยๆเนาะ อ่า เหมือนไอเนี่ยมารูเกสเนี่ยผมก็ได้ตีเรื่อยๆ ทีนี้ตรงนี้ผมจะย่อยทิ้งเนาะ ไอ้พวกอย่างที่บอกว่าอะไรเราไม่ใช้เราย่อยไปเลยก็ได้ครับ เออ มันก็จะได้แลกคืนมา เอ๊ะ ผมย่อยอะไรออกไปอะ ผมย่อยอะไรออกไปแล้วเมื่อกี้ อ่า ทำไมผมได้อันนี้คืนมาวะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผม ผมดูไม่ทันนะ ผมไม่ได้ดูขนาดนั้นด้วย อ่า โอเค มา เดี๋ยวก่อนไปตีบอสเราขอจัดระบงระเบียบอะไรนิดนึงนะ ทำอาหงอาหารนะ นี่ คน คนไทย คนไทยมีคำสร้อย โอเค ก็ตรงนี้ของก็ครบเนาะ ผมเก็บไม้อัดไว้ตั้งหน่อยแล้วกัน คือผมก็มีกล่องรวมๆนะ รวมๆทุกอย่างไว้ เพราะไม่รู้จะเอาไว้ไหน อ่ะ เอ่อ ขอดูก่อนนะว่ามีเศษแร่อะไรเท่าไหร่ นี่ ผมมีแร่ในร้อยหกสิบแปดอัน ร้อยหกสิบแปดก้อน scarlet อ่ ทองแดง ดีบุกเนาะอันนี้เป็นเงินแล้วก็อันนี้เป็นทอง บางทีผมก็คราฟทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละผมไม่ไม่ได้ไม่ได้จะมา เคลียร์อะไรมันเนาะ โอเคจริงๆพวกนี้เก็บได้แล้วแต่เดี๋ยวผมผมค่อยเก็บแล้วกันเพราะเพราะอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยพืชเรา พืชผักเราเยอะมากเยอะจน เยอะจนไม่รู้จะยังไงกับมัน <laughs> เออ เนี่ยได้แล็บนี้มา ไหนจะมีตอนนี้เราตกปลาได้อีกเราก็สามารถไปตกปลามาทำอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแค่อยากเคลียร์ของที่มันอยู่ในหม้อเนี่ยให้มันหมดก่อนเฉยๆโอเคครับเราก็จะไปตีบอสไอ้ มาดามลงไอ้มันดาลงพึ่งลงพึ่งมันดาอะไรเนี่ยทีเนี้ยผม อ่ามิไม่ได้เจอเอ่อทางอ่ะผมว่ามาตรงนี้ก็ได้ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะใกล้สุดนะเออน่าจะใกล้สุดละ เพราะผมไม่ค่อยเจอ warp อ่ะไม่ค่อยเจอ warp ระหว่างทาง ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเกมมันเกมมันมี warp ให้ทั้งหมดกี่อันอ่ะเออ แต่ว่า เหมือนถ้าเป็น อีก save หนึ่งอีก world หนึ่งที่ผมเล่นทิ้งไว้ตอนนี้ก็ ความความไปไกลก็เท่าๆกับ world นี้แล้วนะผมไม่ได้ไปเล่นต่อนะ world นั้น อ่าก็ ถ้าจากตรงนั้นนะผมก็รู้สึกว่าเอ้ world นั้นนะผมรู้สึกว่าที่ save มันเยอะกว่าเอ้ที่ warp มันเยอะกว่ามากเลย อ่ะ อ่ะโอเคตอนนี้เราเดินมาถึงใกล้บอสแล้วนะอย่างที่บอกว่าบอสผมเจอมันอยู่แถวนี้ เนาะทีนี้ตรงนี้ผมก่อนหน้านี้ผมทำเตียงไว้ผมทำเตียงไว้เผื่อแล้วกันนอนคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนะไม่เหมือน Terraria ก็คือว่าเราสามารถ อ่าวางเตียงไว้แล้ว save ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องกั้นเป็นห้องไว้นะครับ อ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดเรียกบอสนะผมขุดผมขุด ขุดพื้นออกก่อนนะโอเคบอสตัวเนี้ยครับผมว่าเป็นบอสที่เออเป็นบอสที่ผมว่าความยากก็คือยากกว่านกนั่นนิดนึงแล้วกัน อ่าแต่มันจะเป็นบอสที่หลังจากเรียกมาเสร็จปุ๊บมันจะไม่ทำอะไรเราก่อนนะมันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันเนาะ อ่าทีเนี้ย การโจมตีของบอสอ่ะมี แบบเดียวเลยก็คือปล่อยพลังขึ้นฟ้าแล้ว อ่ามันจะตกลงมาแต่มันจะมีเป้าบอกว่ามันจะตกลงมาตรงไหนนะอ่าแล้วพอตกลงมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นพื้นกดไอ้พื้นสีเหลืองๆอันเนี้ย อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสมมติผมวางไว้ให้ดู มันจะเป็นพื้นอย่างเงี้ยลงมาเนาะประมาณเนี้ยประมาณสี่ สี่ ห้า หกช่องประมาณนี้อ่า ซึ่งไอ้พื้นเนี้ยมัน slow เราแล้วถ้าเหยียบนานๆเราจะโดน damage เนาะอ่า ก็เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นสู้กับบอสนี้ก็คือเราถือจอบไว้นะถือจอบกับถืออาวุธหลักของเราไว้นะ พอเวลาเราเข้าไปตีมอนเข้าไปตีบอสไม่ได้เราก็ค่อยๆขุดพื้นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็บอสตัวนี้มันจะทำอีกอย่างก็คือ เนี่ยมันจะโยนอย่างเงี้ยปึ๊บเราก็จะเห็นเนาะคือถ้าเราอยู่ติดบอสอะเราเราก็มันก็จะทำให้เกิดอะไรขึ้นอะเหมือนพื้นเห็นไหมมันจะมันจะน้อยเนี่ยแต่ว่ามันจะมี spawn ไข่ขึ้นมาเนาะไข่เนี่ยมันจะเรียกหนอนออกมา อ่ะอันนี้เป็น phase สองละ phase สองก็คือมันจะยิงถี่ขึ้น เนาะมันจะยิงถี่ขึ้น อ่า อันนี้เราเราเคลียร์ไวนะเราเคลียร์ไวนะเออ แต่ว่าเนี่ยพอ phase สองปุ๊บมันก็จะมีมันก็จะมีหนอนเยอะมากนะอ่า อ่าอันนี้หมาตบให้แต่ว่าจริงๆสิ่งที่น่ากลัวของบอสตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามันยากอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของไอ้นี้หรอกอันนี้คือผมตีไวมากนะสิ่งที่มันยากของมันก็คือมันจะ spawn หนอนสีเหลืองมาเดี๋ยวผมไปลองไปหาดูนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตัดมาให้ดูแล้วกัน เนาะอ่ะเราดูอันนี้ก่อนเรา คือผมมาตีสองตัวนี้เพราะผมมีของที่อยากได้แหละนะแต่ว่าไม่ได้แล้วกันอ่ะมันมีอันนี้อันนึงครับก็คือหมวกเกราะกระดูกลงผึ้งนะก็คือทนต่อ damage กดนะเพิ่ม ความเร็วประชิดเอ่อและระยะไกล ได้สะท้อน damage ด้วย อันนี้ใส่มือรองครับหินรอยเล็บเพิ่มจำนวนลูกสมุนเนาะ สำหรับใครเล่นสาย summon ก็ถือว่าเป็นของที่ดี อ่ะทีเนี้ยอ่าสิ่งที่มันยากของไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะเป็นมอนตัวหนึ่งครับเดี๋ยวผมลองหาก่อนนะอ่ะผมเจอแล้วครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยเหลืองๆที่หลบอยู่ข้างหลังเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ยากนะเดี๋ยวผมลองข้ามไปไปทำให้ดูไปตีให้ดูนะ คือว่า เออผมโยนอะไรทิ้งได้บ้างนะอันนี้นะโยนทิ้งไปเลย อ่ะผมเชื่อมบล็อกต่อปุ๊บใช่ไหม อ่ะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะพุ่งมาใช่ไหม เออ <laughs> หมากัด <laughs> โอเคคือตัวเมื่อกี้มันจะพุ่งมาแล้วอ่า มันจะระเบิดใส่ถ้าโดนเรานะซึ่งพอโดนเราเสร็จปุ๊บมันจะเป็นกรดทีนี้บอสมันจะ spawn ออกมาประมาณ สามสี่ ตัวเพราะเราโดนเราโดนครบสามตัวเนี่ยคือเราแตกแน่นอนนะเราตายแบบไม่ต้องสืบเลยอ่าแต่ว่า มันอ่ะไม่ได้ถึกมากมันไม่ได้ถึกเท่ากับบอสเอ้ยไม่ได้ถึกเท่ากับบอสถูกแล้วครับมันไม่ได้ถึกเท่ากับมอนที่เป็น ไอ้หนอนตัวสีแดงๆที่บอสมัน spawn ขึ้นมา อ่ะก็คือเหมือนกับโดนตีช็อตเดียวก็ตายเหมือนกันนะไอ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 ตัวเหลืองนั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือเราไม่ควรไปถูกตัวมันเพราะฉะนั้นไออาวุธแบบกิจอย่างเงี้ย แทงสั้นๆอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะกับการตี แมลงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตอนจังหวะเราสู้กับบอสเราก็ ถ้าเราถืออาวุธสองอันสมมติเราใช้กิจนี้เราถืออาจจะถืออาวุธตีไกลไว้สักอีกสักอันหนึ่งอ่าเช่นผมสมมติถืออันนี้ไว้แล้วก็ถือจอบไว้ขุดพื้น ก็พอเวลาบอสนั่นไอตัวมอนนั่น spawn ปุ๊บผมก็ยิงยิงยิงอะไรออกไปเนาะ ไว้ฆ่าฆ่ามอนตัวนั้นโดยเฉพาะส่วนบอสก็กลับมาตีอันนี้นะกลับมาตีไกลเนาะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของบอสสองตัวนี้ครับ ทีนี้ อ่าพอหลังจากจบบอสสองตัวนี้ อ่าจริงๆหลังจากจบบอสนกคือบอสไอ้มันดาลงพึ่งอ่ะ ลงพึ่งมันดาอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นบอสเนื้อเรื่องเนาะ อ่าแต่ว่าไอ้นกอ่ะมันจะเป็นบอสเนื้อเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้ดู บ้านก็ต้องจัดใหม่นะแต่ผมยังขี้เกียจจัดอยู่ อ่ะมันจะเป็นเนี่ยหลักหลักก็คือบอสเนื้อเรื่องนะรองก็คือบอสรองอ่ะอ่าโอเคทีเนี้ยพอหลังจากเราฆ่าไอ้บอสหลักเสร็จเรียบร้อยก็คือฆ่าบอสนกเรียบร้อยปุ๊บนะเรามาคุยกับไข่ตรงนี้ไข่มันจะบอกว่าให้เราไปใต้น้ำ อ่าซึ่งใต้น้ำเนี่ยมันก็คือให้เราไปตีโอโมลอดมันจะบอกว่าอยู่ทาง เอ่อเอาใหม่นะ คุยใหม่ ไม่ใช่อันนี้อ่านี่นี่นี่ทะเลใต้น้ำซึ่งโอโมลอดสามารถพบได้ทางตะวันออกเฉียงเหนือจากที่นี่นะแล้วก็ โอโมลอดจะปรากฏตัวขึ้นอย่างห้วงน้ำลึกเฉพาะยามที่มันเห็นเหยื่อชิ้นโตเท่านั้นอ่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือหลังจากเคลียร์บอสตัวนี้ก็คือเราต้องไปเปิด map เพื่อหา biome ต่อไปก็คือจะเป็นสีชมพูอย่างนี้ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดนะ ผมก้าวเข้าไปแค่ตรงนี้อ่ะก็คือ biome ตรงนี้จะเป็น biome ทะเล แล้วก็เราต้องทำของเรียกบอสอ่าอันนี้เป็นเครื่องสแกนอันนี้เป็นเครื่องสแกนเอ่อสลามพิษนะซึ่งสลามพิษจะอยู่ใน biome นั้นแหละครับแต่ผมยังไม่สแกนเพราะว่ามันเปลืองของนิดนึงเอ่อเผื่อว่าบังเอิญเดินไปเจอก็จะได้ไปตีมันเลยไม่ต้องสแกน อ่า อีกอันนึงก็คือที่ต้องทำคือเหยื่อระดับสูงซึ่งของที่ผมมีครบแล้วขาดแค่แท่งออกทาลีนซึ่งเป็นแร่ที่อยู่ฝั่งตรงนั้นแหละ อยู่ตรง เอ่อไบโอมทะเลนั่นแหละครับอ่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นจบทั้งหมดที่ผมทำมาก่อนหน้านี้นะก็คือไปทำอะไรมาในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไลฟ์ยาวมากนะห้าชั่วโมงก็ทำได้แค่นั้นแหละครับหลักๆของไลฟ์ห้าชั่วโมงนั้นคือการ ดูบอลครับบอกเลย <laughs> จริงๆดูบอลแป๊บเดียวนะหลักๆคือการรอรอแร่เผานะผมผมผมรอแร่มันเผาให้มันเสร็จแล้วผมเพราะผมไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมอน biome ข้างล่างเนี่ยมันตีเราค่อนข้างจะ one shot ตายนะ เออซึ่งผมผมแทบไม่ตายเลยเพราะผมหลบหลบแบบไม่โดนอ่ะ เอออย่าไปโดน damage เพราะผมไอ้นี่มากคือคือตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็น biome ที่ยาวเนาะใหญ่เนาะผมขุดคือบอสอยู่ตรงนี้ผมรู้อยู่แล้วแต่ผมมันไม่ได้จะไปตีบอสผมจะไปเก็บแร่ก่อน แล้วผมก็เก็บแร่ไปเรื่อยๆปุ๊บของเต็มอะไรเสร็จปุ๊บแล้วผมก็รู้สึกว่าแร่มันยังไม่พออ่ะผมอยากได้แร่มากกว่านี้ผมก็ขุดหาแร่ไปเรื่อยๆแต่ไม่เจอ warp กลับบ้านเลยผมก็เลยรู้สึกว่า ขาขากลับอ่ะมันใช้ไข่นี่ได้เทวรูปผลกลับได้แต่ขามามันต้องวิ่งนะผมก็เลยแบบอ่ะงั้นผมกัดฟันเอาให้มันสุดอ่ะเอาให้มันเสร็จอ่ะแล้วก็ค่อยวิ่งกลับมาทีเดียวเอ้ยกลับไปทีเดียวแล้วก็วิ่งกลับมาตีบอสเลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งของนี่มันได้ก็เกือบครบนะเออมันขาดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละเออแต่ก็ไปตีบอสเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่กลับมายุ่งแถวนี้สักเท่าไหร่นะเออถ้าไม่มาตีบอสตัวที่สองตัวที่สามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมแล้วก็ เอ่อ พอ นะครับก็ แล้วเราก็ไปแอบเจอทะเลทรายตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะเป็น biome ถัดไปถัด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 ไปที่เราต้องไปตีแต่เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะไลฟ์นะครับน่าจะไลฟ์มาตีมา Octarine ก่อนมาเอาแร่ Octarine craft ของอะไรเสร็จแล้วอาจจะตีบอสใหญ่ นะซึ่งเดี๋ยวคลิปผมอาจจะอัดมาเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอาจจะเป็น first take ตีบอสเลยก็ได้นะเออผมพยายามปรับปรับปรับปรุงวิธีการอยู่ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเรามีเพจ Facebook นะแต่ว่าเออชื่อชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยครับแต่ผมไม่ได้แปะไม่ได้แปะไว้ในช่องนะไม่เป็นไรหรอกเออไม่ได้ <laughs> เออก็ผมก็จะแจ้งเวลาไลฟ์จะมีคลิปอะไรใหม่ผมก็จะแจ้งลงตรงนั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอ่า โอเคครับ